เป็นด่านใส่มันหลอกอะไรเงี้ยไม่ต้องไปซ้ำหรอก
ใช่เหรอ
อ่านี่นะ
เห็นไหมด่านนี้พี่เอกก็ชอบนะ
รอบนี้ รอบนี้รอบนี้ รอบนี้ผม
ไม่มันเป็น
แก้ผมแก้
ดินมันลง
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้กันหน่อย
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
แล้วเจอ The Nurse ไง
ไม่เป็นไรผมแก้ให้ผมแก้ให้ อยู่ผมขวาล่างอยู่ผมขวาล่าง
ผมอยู่ขวาบน
ลงไปล่างกลางระวัง อยู่ผมลากไปขวาบนนะจาน ผมต้องมา
อยู่กัน3คนเลยเดี๋ยวพี่
ผมต้องมาผมต้องมา
ไม่เป็นไรพี่ไม่ไหวพี่ลากใส่ผมได้เลย
ผมหันกล้องไม่ได้เหรอโอ้โหเจออะไรเนี่ยหันกล้องไม่ได้
เนิร์ด
โอ้มองหลังไม่ได้ ช่วยด้วย
ไหวชิวไหวชิวเสีย
หันหลังไม่ได้มองหลังไม่ได้
หันหลังไม่ได้
วิ่งมัวๆโอ้โห
คืออะไรว่ามองหลังไม่ได้
มันค้างอ่ะ
เออ โอ้โหไม่ยิงแรงเกินไอ้เหี้ย
เมาส์แบตหมดหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟนตีไปแล้ว
เซตนี้จานไม่เคยรอดเซตรอด 100
อย่าเพิ่งช่วยนะอย่า
แขวน
เปอร์
เพิ่งช่วยนะ
แขวนแขวน ยังไม่แขวนยังไม่แขวนแขวนจานระวัง
ปล่อยละปล่อยละปล่อยละ ไหนอะ
แขวนแล้ว
มีระเบิดมีแขวนเครื่องระเบิด
ปั่นล่างกลางให้ น่าจะขึ้นไปขวาบน
ไม่มีพี่ขวาบน
โอ้โหเทพ
ไม่ได้ไม่ได้ผมหันไม่ได้
เฮ้ยมัน บิดเบือนผมเด้งมันกระทืบออร่าปะ
กลับไป
เฮ้ยช่วยออร่าดิอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ช่วยละ
โอเค
เสาขาวจานเครื่องนั้นแหละ
แล้วมันช่วยออร่าอีกทีไง
เสาขาวเครื่องผมมันมีดิ้นในตังมีดิ้น
โอเคโอเค ช่วยออร่ามาทำงานป่ะถ้าเกิดดิ้น
ไม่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 เดี๋ยวผมลากเอาสายล่างให้
จานมาดู killer ตอนต้นเกมยังไงก็วิ่งไปดูครับ วิ่งไปดูเดี๋ยวเราก็เห็นเราก็รู้เองว่ามันคือตัวเอ็กเนี่ย
ผมทำอะไรไม่ได้เยอะนะผมปั่นได้อย่างเดียว
ปั่นให้เพลินๆ
ไม่โดน
ช่วยออร่าคือ perk ครับ
อยู่กับใครอ่ะอยู่กับใคร
อยู่ กูสายกลาง
สายกลางเหรอผมอยู่สายบนนะพี่
มันคือ perk เสาขาวครับ ถ้ามีคนไปช่วยจากเสาปุ๊บมันจะเห็นออร่าคิวมันจะเห็นออร่าเซลล์ killer
ไอ้ ทิ้งเฉย กลับไปขวาบนไปขวาบนไปขวาบนไอ้ตังดิ้นได้ดิ้น
มันก็ไม่ไหวกับพี่อะ
ดิ้นแล้ววิ่งไปขวาล่างอ่ะ
นี่จะขึ้นบ้านใหญ่ปะ
มึงดิ้นได้ไหมเนี่ย เออ แล้ววิ่งไปขวาล่างอ่ะ วิ่งมาเล่นตัวบ้านฟ้าได้มึงจะวิ่งไปไหนก็
เฮ้ยพี่มาทำงานนะเนี่ย perk อะ
ใช่เหรอ
มันวิ่งตัดมาผมเลยพี่ใช่ ผมยืนแอบอยู่นะเนียนๆเลยอะ
วิ่งยาวไปเลยตัง
ยังไม่มีของกูยังไม่
ปั่นขวาบนต่อนะ
กูรอ late game ก่อนเลยโอเค
Perk กับ
แน่
add-on perk มันเป็น perk ที่แบบ
โอ้
ใส่ได้แล้วมันใช้ได้เลยอะ แต่ว่า add-on
ลากไปสายกลางนะตังกลับมาซ้ำเครื่องนี้ก่อนตัง
มันต้องเอาไว้ใช้คู่กับ
ไอ้ที่สงสาร ต้อง
item ที่เราเอามาในมือ
เชงจางมารอบหน้านะ
ชุดผมมันเฟี้ยวเกินมันไม่ยอมไล่อะ
อยู่กับกูสายกลาง อยู่กูสายกลางอยู่กูสายกลางแต่ย่าปั่นไหน
ซ้ายบน
กูมาว่ะ
ทำอะไรไม่ได้อะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำอะไรไม่ได้
ผมปั่นอยู่ขวาบนจะเสร็จละ
อะไรน้อง
แล้วพี่เอกกูเอามันหนัก
ซ้ายกลางเยอะมากนะ
คุณโนเนมัสครับ20 บาท ไปหาหมอครับผม มันไม่ใช่เวลามันต้องโดเนทมาถามนะต้องไปหาหมอนะ
แต่ย่ามานะเหมือนมานะ
เลทที่บาทอ่ะ
อ่ะ
เอออยู่
ผมปั่นขวาล่างบ้าน
อยู่ไว้ไหน
เครื่องสายกลางมึงอะ
ฟ้าให้นะ
ตีไฟขนาดนี้ตีไฟขนาดนี้ไม่ไหวอ่ะเพื่อนโอ้
เฮ้ยมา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  ไล่ใครอะ
พี่เอกก็ไปแกล้งเขาเกิน
ไม่ไหวว่ะ
มองหลังไม่ได้ไล่ใคร
อยากโดนโมลีว่ะเฮียเกมนี้มีโมลีแบบตึงๆมาวะ
ดูไปเลย ว่าแล้ว
อยากโดนโพลิตึงเ
เออ มุมกล้องค้างลองแท็บไปหน้าต่างอื่นแล้วก็แท็บกลับมาดูเกมดูอะไรย่า
ดี๋ยวผมรอให้ ทืบเครื่องทืบเครื่อง ทืบเครื่องออร่าบอกว่าน่ะ
ไปเลย ไม่ได้อะ
มันอยู่ในห้องวีอ่ะตอนน่ะ
ดูเอทีกูได้หน่อย
เจอตังเดี๋ยวช่วยให้
โอเค
เฮ้ยกลับมา
ปั่นขวาล่างต่อ มันจะรอโมลิพี่ตอนพี่อยู่คนสุดท้ายหรือเปล่า
เฮียต่างลากกลับมาช่วยไม่ได้ดิ
เก็บของดีไว้ที่หลังให้เดี๋ยวผมไปช่วยให้ผมไปเทรดให้
ไม่ลงมาแต่ย่ามันนี่ไม่ได้จานนะผมรอช่วยให้ก็ได้
มันฟ้าเอาตายอ่ะเด้
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
ยังก่อนครับน้องยังก่อนครับน้องยังก่อนครับน้องชาย กลับไปพี่กลับไป
ได้อะ มองไม่ได้
อยู่ด้านหลังนั่นแหละ
โอเคโอเค
เดินตามมึงเดินตามมึงเดินตามมึง
ได้ผมใช่ไหม โอเคผมลากไปให้ มีแทงหลังทำ
โมลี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 
มันจะโมลิโคโคโร่เอ๊ะน่าพลาดละไอ้นี่พลาดละ
อะไรเหรอ ไม่หมดเลยอะ เอา
ชูอยู่ข้างบน
เฮ้ย
มันอุ้มอ่ะ มันเอาเซย่ากูหนัก
จานมา
โอเคพี่เห็นละ
ซ้ายกลางมีคนติดยัง
ติดไปแล้วติดไปแล้วผมมาลากมาบ้านใหญ่จาน
โอเค ให้ผมรอช่วยปะ
ได้ได้ไอ้ตังปั่นมาเลยเครื่องนั้นอ่ะ
อยู่ใกล้ๆ
ขาวๆเครื่องกลางแบบจานช่วยผมได้
โอเค
จะมาแล้วพี่
เออไอ้ตังแอบตังแอบตังแอบมึงอย่าให้เจอมึงอย่าให้เจอให้แกมาหากูดิ
ที่อะไรวะเนี่ย
ไม่แต่มันจะดึงออร่านะผมจะดึงแล้วนะ
เออวิ่งยาวๆวิ่งเลยวิ่งเลยมึงวิ่งเลยมึงวิ่งเลย
บิดเบือนเด้งจริงเห็นอยู่นะพยายามเล่นกับ
เห็นมึงตังวิ่งยาวๆมันเห็นมึงไม่ต้องแอบวิ่งยาวๆจานไปสั่นซ้ายล่างสุดจานซ้ายล่างสุด
แต่ผมมี perk ลีออนไง โอเคโอเค ซ้ายล่างสุด หัวใจเต้นตึบตับตึบตับ
โดนกูป่า
กำลังปั่นเฮ้ยแต่ดึงนานอยู่อะเนี่ย สวยมีตัง สวยสวยสวยเลย หนามที่โผล่มาจากชุดจานคือจำนวนสาวๆก็เยอะไป
ได้เองใช่ปะ
กูมีมึงฉีกเลยตังกูมีตายากกูมีโทรศัพท์อยู่
สายยาคมคม ปั่นอยู่ซ้ายล่างนะผมปั่นอยู่ซ้ายล่างนะ
กูด่ากากด้วยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
สวัสดีครับคุณ
กลับไปแล้ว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 ตังมาฮิวกูขวาบนได้หน้าบ้านใหญ่จานระวังไปหาจานนะ
Angel Star กลับมาตรงไหน ผมลากขึ้นสายกลาง
อันนี้มานี่ข้างหลัง อยู่เฉย
ผมกำลังวิ่งกลับมาปั่นเครื่องซ้ายล่างนะ
ขวาน่าจะมีอีกป่ะ
เดี๋ยวตายกูไป
จานรอผมก่อนนะเดี๋ยวไอ้ตังดูวิ่งขึ้นไปบ้านใหญ่ดิบ้านใหญ่ปั่นยัง
บ้านใหญ่น่าจะอย่างนะผมว่า
กูไม่ไหวแล้ว
เออน่าจะบ้านใหญ่ตังขึ้นบ้านใหญ่เลย
แม่งห้ามกูละ อะไรเหี้ยมันเรียกหาแบบปลากูละ
มันอยู่แถวเครื่องนั้นจานนะผมปั่นลอกกลางแบบให้
มันไม่ยอมไล่ผมเว้ย
ไอ้ตังขึ้นบ้านใหญ่ตังมันขึ้นบ้าน
ไปโชว์ตัวให้มันเห็น
แค่เกมเรื่องปลากูไปละ
ใหญ่ไปเลย
เดี๋ยวพี่สอนสไตล์การจุ๊บแบบรักเดียว
แล้วดีกว่าล้อเลี้ยวอีกมั้ย
ขออนุญาตผ่านทางครับพี่เอก
มาเลยมาเลยมาเลย
ว่าล้อเลี้ยวอัปเรียนยังไงก็ดีสุดอะ
ห้องวีอยู่ไหนนะลงไปฮิวสักหน่อยดิ
มาจ้าเออแต่สกิลมาจ้าปรับแมตช์ให้โกงขึ้น
ปั่นยาวๆตัง
เอ้ย ระวังนะพี่
ทืบออร่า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 
เอกหลบนะ
ย่อให้เลยกูอะ
ผมฮิวนะห้องวีชิวๆ
ผมลากขึ้นมาขวาแล้ว
โอเค ขอฮิวห้องวีแป๊บหนึ่ง
เยี่ยเลยเกโรซวยวะเนี่ย
โหตรงจัดคันนี้
เฮ้ยเนี่ยมาไม่มีป่านี่ใช่ปะ
มันชอบบิงดักไอ้เนี่ย
มาไม่มีป่า
ผมว่าเล่นได้อยู่นะ
แล้วกู
แบบปิดมุมแล้วก็
เจออะไรเนี่ย
ฉีกออกมา
ผมลากขวายาวๆเลยเสร็จอยู่แล้วยังไงเครื่องนั้นก็เสร็จ
พี่เอกกูเอาหนักพี่เอกกูเอามันหนัก
นั่งดูโง่ยัง
ตูอยู่ไหนวะด่านนี้แม่งมองประตูไกลๆยาก
นั่งดูโง่
อะไรน้อง ทำอะไรจ๊ะ
ประตูอยู่ซ้ายล่าง
มาเจอตัวอะไรวะ
จานเราห้องวีได้นะจานเราแถวห้องวีผมเผื่อเอาผมลงห้องวี
นะผมว่าเรา โอเคได้
กี่ตัวละเกลียดลาฟาเอล
ผมอยู่บ้านเล็กนะยังไม่ได้เปิดประตู
ผมกำลังลากลงไปล่างกลาง
เกลียด
อะไรน้องบิงเดียวดิแหมดีชาร์จก่อนดิใจร้อนแล้วดิ
ประตูอีกบานอยู่ซ้ายบนปะ
ใช่อ่ะสามเลยอ่ะ
ใช่ใช่ซ้ายบนซ้ายบน
เหี้ย โดนกดอ่ะ
ไอ้ตั๊กเปิดซ้ายบนอยู่ผมกำลังวิ่งอ้อมขึ้นมาซ้าย
โอเคโอเค
กลางแมป
แล้วพี่กูลากรอบ map ไงลากเนิร์ดรอบ map เลยไง
เรา
น้องใจเย็นเลย
เฮ้ย
มัวจัด
มันก็ใจร้อนแล้วมันก็เริ่มโลกแล้วว่าดิพี่มาเอามันหนักเกินนะเด้
ใช่ ลาฟาเอลลงไปแล้วน่ะ
สายบน 99แล้วพี่ไปเลย
มัวจัด ผมกำลังวิ่งมาซ้ายบนไอ้ตังเปิดเลยซ้ายบนอ่ะ
ยาวเลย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 
เฮ้ยกูไม่เวลสี่อ่ะกูยังไม่เวลสี่ยังไม่เวลสามเลยด้วยซ้ำจะช่วยอะไรไม่ได้
ชิวๆเลยชิวๆเลย เออพี่เอามันหนักเกิน เสียชื่อเนิร์ดหมด
ไหนมันอยู่ อ่า ตายแล้วเหรอ
เสียชื่อเนิร์ดหมด
อยู่ไหน ตัวมึงมีแม็กหมดด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
ใจเรานันหมา
สอนเชิงเนิร์ดตึงๆ
ขอละ ชื่อคุณ
Black Dolphin ว่ะ ปลาวานดำว่ะ เอ้ยไม่ใช่ปลาโลมาดำ dolphin แล้วถ้าเกิดดอดำอ่ะ
ดอดามาเซอร์แค่นั้น
ไม่ใช่ ขาว